เอกธัมมาทิบาลีนัยอื่น วรรคที่สอง ว่าด้วย มิจฉาทิฏฐิและสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เหมือนกับมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเป็นผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่นแม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง เหมือนกับสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเป็นผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่ง ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมไป เหมือนกับมิจฉาทิฏฐินี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเป็นผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมไป ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดขึ้น หรืออกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมไป เหมือนกับสัมมาทิฏฐินี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเป็นผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิดขึ้น และอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมไป ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้มิจฉาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดขึ้น ย่อมเกิดขึ้น หรือมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญยิ่งขึ้น เหมือนกับการทำในใจโดยไม่แยบคายนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลทำในใจโดยไม่แยบคาย มิจฉาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และมิจฉาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้สัมมาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเจริญยิ่งขึ้น เหมือนการทำในใจโดยแยบคายนี้เลย ภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลทำในใจโดยแยบคาย สัมมาทิฏฐิที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญยิ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก เหมือนกับมิจฉาทิฏฐินี้เลย ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอย่างอื่น แม้ข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลาย เบื้องหน้า แต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ เหมือนกับสัมมาทิฏฐินี้เลย ภิกษุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติ โลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่ง ความปรารถนาหนึ่ง ความตั้งใจหนึ่ง สังขารหนึ่ง ของบุคคลผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ธรรมทั้งหมดนั้น ย่อมเป็นไป เพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ ไม่เป็นประโยชน์ เกื้อกูล เพื่อทุกข์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิเร็วทราม ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนเมล็ดสะเดาก็ดี เมล็ดบวบขมก็ดี เมล็ดน้ำเต้าขมก็ดี บุคคลหมกไว้ในดินที่ชุ่มชื้น รดดิน รดน้ำ ที่มันถือเอาทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของขม เพื่อเผ็ดร้อน เพื่อไม่น่ายินดี ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพืชเลว ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่ง ความปรารถนาหนึ่ง ความตั้งใจหนึ่ง สังขารหนึ่ง ของบุคคลผู้ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ธรรมทั้งหมดนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อผลที่ไม่น่าปรารถนา ไม่น่าใคร่ ไม่น่าชอบใจ ไม่เป็นประโยชน์ เกื้อกูล เพื่อทุกข์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิเร็วทราม ฉันนั้นเหมือนกันแล ภิกษุทั้งหลาย กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่ง ความปรารถนาหนึ่ง ความตั้งใจหนึ่ง สังขารหนึ่ง ของบุคคลผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ธรรมทั้งหมดนั้นย่อมเป็นไป เพื่อผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิดีงาม ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนพันอ้อยก็ดี พันข้าวสาลีก็ดี พันผลจันทร์ก็ดี บุคคลหมกไว้ในดินที่ชุ่มชื้น รดดิน รดน้ำ ที่มันถือเอาทั้งหมด ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นของหวาน น่ายินดี น่าชื่นใจ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะพืชพันธุ์ดีฉันใด กายกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง วจีกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง มโนกรรมที่สมาทานให้บริบูรณ์ตามทิฏฐิหนึ่ง เจตนาหนึ่ง ความปรารถนาหนึ่ง ความตั้งใจหนึ่ง สังขารหนึ่ง ของบุคคลผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ธรรมทั้งหมดนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อผลที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าชอบใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะทิฏฐิดีงาม ฉันนั้นเหมือนกันแล วรรคที่สองจบ
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่ 20 อังคุตตรนิกาย เอกนิบาต ข้อที่ 181 ถึง 190 หน้าที่ 50 ถึง 52